คือสไลม์ที่ทำเสียนะคะ และคราวนี้เราก็เลยมาผสมจนได้แบบนี้ แต่มันยังไม่เข้าที่เราจะมาใส่บอแรกซ์นะคะ เราจะดูว่ามันจะดีไหม ผสมเลยแล้วกัน แต่แป๊บนึงขอใช้เท้าช่วยนะคะ ขอโทษค่ะ ขอหนีบไว้หน่อย มันจะเป็นสูตรคล้ายๆพุดดิ้งนะ มันจะแบบเด้ง มันจะแบบเด้งๆนะคะ อันนี้ก็น้องก็เล่นโมจิโมจิอยู่ เสียงจิ้มฟินมาก แต่เล่นอะไรอยู่คะ
เล่นลาม
เล่นลามเหรอคะ สนุกไหมคะ สนุกไหม เรามาดูสไลม์ตัวนี้กันต่อละกัน ก็คน คืออันนี้เราใช้จากสีใสๆนะคะ อันนี้มันพังเราก็เลยแบบ คือทำสีใสครั้งแรกเงี้ยค่ะ ทำสีใสครั้งแรกเราก็เลยมาทำสีครั้งแรกแล้วมันแบบพังเละ มันแบบแข็งแบบเด้งๆแบบมันไม่แบบ คืออธิบายไม่ถูกมันแข็งๆเด้งๆอย่างเงี้ย ก็เลยมาใส่น้ำคราวนี้ใส่น้ำเยอะเกินไปมันก็เลยแบบ นั่น ก็เลยแบบติดมือเลยเทแล้วก็ใส่เบบี้ออยล์นะคะ เริ่มได้แล้ว น่าจะได้แล้วละมั้ง
ทำไม
มันจะไม่ค่อยมีเสียงจิ้มฟินๆอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่มันมีตรงนั้นอีกเดี๋ยวเรามาทำให้ดู แป๊บนึงนะคะ